เสียงพี่ทำไมตอนเพิ่งมาเพี้ยนเพียนจัง
เอาเหรอ น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อกิต
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกิต
ชื่อกิต
ครับ
อ๋อ น้องกิตอายุเท่าไหร่ครับ
นี่ผมยังไม่ถึงพื้นอ่ะ
นะอายุยังไม่ถึงพื้น
เก้าขวบครับใช่ยังไม่ถึงพื้นเลย
อ้าวทำไมทำไมลงช้าจังครับสกิตน้องกิตเบอร์อะไรครับ
ผมชอบใช้ไอ เบอร์สามครับ
เบอร์สามเหรอน้อง
ใกล้ถึงพื้นแล้วครับ
อ๋อ โอเค สู้ๆ น้องกิตลงมาให้ถึงพื้นเร็วๆนะ น้องกิตอายุเท่าไหร่ครับ
เสียงพี่เหมือนผู้หญิงจังเลย อายุเก้าขวบก็พี่ตามไปแล้วอะ
อ่ะพี่ถามไปแล้วเหรอ อุ้ยตายพี่ความจำสั้นพี่ขอโทษ
ไม่มีปืนเลยสักกระบอก
หาตามบ้านเลย น้องกิตเพิ่งเล่นเหรอ
ใช่ พี่ผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
อืม พี่เป็นผู้ผู้ฉิง
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ตุ๊ดเหรอ ใช่เหรอ
เออ น้องกิตพี่ถามอะไรหน่อยสิ น้อง
ว่า
น้องกิตชอบประยุทธ์ไหม
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าเราคนเราต้องมีเหตุผลนี่ทำไมนายถึงไม่ชอบ
อยู่ดีๆก็ไม่ชอบ
หรอ
ไม่รู้
นายคิดยังไงกับประยุทธ์หรอ
ไม่รู้
เฮ้ย นายต้องรู้ดิ นาย นาย นายรู้จักทักษิณไหม
ไม่รู้จัก
รู้จักธนาธรไหม
ไม่รู้จัก
นายรู้จักใครมั่งเนี่ย
Marking target location.
ไม่รู้จักสักคนน่ะ
โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย มีใครบินมาวะ อ๋อ เห็นแล้ว
เดี๋ยวผมขี่หมูไปนะ
โอเค ไปพักพวก
เสียงพี่เหมือนตุ๊ดมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่เหมือนนะ
เหมือนมากพี่เหมือนมาก
มีคนครับ
ด้านบนผมอ่ะมี
สวยเบอร์สี่
ขี่หมูหมูช้า
ใครยิงวะ นายขี่หมูไวๆได้ไหม
ทำไมเพื่อนพี่หมูมันช้าอยู่แล้วขี่ไวไม่ได้
เอ้ย ไม่จริงอ่ะ พี่ว่าหมูมันกี่ไวได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้ นายต้องยกหน้ามันนี่ นายกี่ยกหน้าเป็นไหมมันใจโตโบได้นะ
เจอรถแล้วนี่
นายโดนยิงเหรอ
เจอรถแล้วนี่
รีบๆมานะเดี๋ยวนายจะตายเอา
โดนยิงตั้งนานแล้วนี่ ไม่ตายแล้ว มันตายแล้ว
เอานายยิงมันตายนี่
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่ใช่ด้วย
เจอของดีแล้ว
นายเป็นคนที่ไหนนี่
กรุงเทพ
ไปโอ้กรุงเทพกรุงเทพพูดอย่างนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
นายสำเนียงนี่นะเราว่านายไม่ใช่คนกรุงเทพนะเนี่ย
กรุงเทพพูดไงอ่ะ กรุงเทพกรุงเทพไม่ใช่กรุงเทพกระบี่กระบี่
อ๋ออยู่กระบี่โอ้ยเราชอบมากเลยอ่ะคนละพันห้ากระบี่อ่ะ
คนละมือหน้า
เฮ้ยนายแพงไป
อะไรเกินไป
กระบี่อ่ะแพงไปหมื่นห้า
Marking target location.
เดี๋ยวนี้พันห้าทั้งนั้นนายเคยไปกระบี่เปล่า
มือหน้า เคยไปดีก็เราอยู่กระบี่ยา
เอาเหรอ เราก็อยู่เจียงใหม่เราเป็นคนเจียงใหม่นี่กับเนียงเราไกลๆก็รู้ว่าเป็นคนเจียงใหม่
เราก็เคยไปเชียงใหม่
เจียงใหม่นี่อยู่ภาคไหนนี่
เราเคยไปเชียงใหม่แต่ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่นี่
และเจียงใหม่มันอยู่ภาคไหนนายรู้ไหม
ไม่รู้
แต่เจียงใหม่อยู่ภาคใต้นายรู้เปล่า
ไม่รู้
อืมบอกไว้เฉยๆเราเราเรา
นายเบอร์ไหน นายเบอร์ไหนเดี๋ยวขับรถไปรับ
เราเบอร์หนึ่ง
กำลังไป
โอเค
อะไรนะ
นายไม่เรียนหนังสือเหรอ
ไม่เรียนวันนี้วันเสาร์
เอาวันนี้วันเสาร์นายอยู่ปออะไรนี่
ปสาม
ปสามอุ้ยใกล้กับเราเลยเราอยู่ปสี่
โอ้โหปสี่เสียงเหมือนปหกเลย
เฮ้ยเราอยู่ปสี่จริงๆนี่นายบวกลบคูณหารเป็นยังเนี่ย
เสียงนายเหมือนตุ๊ดเลย
นายบวกลบคูณหารเป็นยัง
เป็นแล้ว
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
เป็นแล้ว
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
สิบ
สิบโอ้นายเรียนโรงเรียนไหนนี่
สิบ โรงเรียนบ้าน
บ้านหนองอีเหิงเปล่า ใครยิงวะ
ลงก่อนลงก่อนมีคนมีคน
ตรงไหนนี่
มีคนมีคน
จู้ๆนะเรารู้ว่านายทำได้ เพราะนายต้องดื่มไวตามิล
นายก็อย่าเพิ่งไปสิ
โอเคเราจะอยู่เป็นกำลังใจให้นาย จู้ๆนะกีด
มันไม่รู้เลยว่าเราอยู่ด้านหลังมัน
โอ้กีดนายที่เมื่อไหร่จะยิงมันตายเนี่ยเราช่วยแล้วกัน แตกแล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ดีมากเลยสมเรียกที่นายเป็นลูกศิษย์เรานายเป็นลูกศิษย์เราปะเนี่ย
ไม่ได้
อยากเป็นลูกศิษย์เราไหม
ไม่อยากเป็นลูกติดในไม่เก่งเลย
อืม เฮ้ยเป็นเถอะ
โคตรไกลเลย
อืมเป็นเถอะเราอยากมีลูกศิษย์
ไม่เป็น เห็นว่ามีลูกติดเยอะแล้วไง
เราอยากมีอีกไงนี่เราจุบเพื่อนก่อนเรามีคาถาเวทมนต์เอามนต์แล้วก็กุยตะกุยตะกุยปุ้งปุ้งนี่เพื่อนฟื้นเลยเห็นไหมเราไม่ธรรมดาเราชุบศพเพื่อนได้นี่ยิ่งกว่าแฮกเกอร์อีกนี่นี่นายมาเก็บนี่เดี๋ยวบนหัวเราอุ้ยมี airdrop นายระวังโดนตุยนายมันมาแล้วนาย นายไม่เห็นเหรอเนี่ยมันจะจีบหัวนายอยู่แล้วนี่
ไหนอะ
นายเล่นประมาท
มันอยู่ไหนอะ
มันตายหาแล้วนาย
มันตายแล้วเหรอ
เออเราขี้คิ้วมันขี้แตกไปแล้ว นี่ไงเป็นจบเลยเห็นไหมนี่มีเกาะจามด้วย
ขอการ์ตูนเอเคหน่อยสิ สวย
สวยอะไร airdrop แม่งเอาเก็บไปหมดแล้ว
อ้าวแม่งเก็บไปหมดเลย
นายพูดไม่โป๊ะนายอย่าพูดแม่ง
อะไร
นายต้องพูดแม่ นายเติมไปเท่าไหร่แล้วเกมนี้
นายทำอะไร เกมนี้ไม่ไหวแล้ว
เติมไปเท่าไหร่
อ้าวใครยิงอ่ะ
อ้าวไม่ได้สนใจที่กูถามเลย
นายยิงลูกบอลเราเหรอ
โอ้ยเราเห็นแล้วโอ้ยนี่ไงมันยิงนายนี่ไงเราจัดการให้แล้วกีด
ต้องยิง
นี่เรายิงแล้ว
เอาจะยิงทำไมอ่ะ
ระวังนายบนหัวนายนี่ นี่เป็นไงเราช่วยนายไว้ไม่งั้นนายตายหาไปแล้วนี่
แล้วจะยิงทำไม
นี่ฝีมือเราคนเดียวเลยนะ
แล้วจะลาดเราทำไมอ่ะ
เราไม่ได้ล้านนะเราช่วย
ทีมเราตั้งงาน
เราช่วย
นายไม่ได้ช่วย
เราช่วยนี่ช่วยเก็บย้ายด้วยนี่ถึงนายจะอยากได้เราก็จะเอาไป
นายไม่ได้ช่วย
หยุดฉันบอกให้แกหยุดรู้จักไหมส้มหยุดเนี่ย มาเร็ว
ไม่ยูส ไม่รู้จักสมหยุด
นายแล้วนาย นายรู้จักปลาหยุดไหมปลาหยุดเนี่ย อุ้ย
เราบิน
นายระวังนะรู้จักจงแล้วบ้านนี้น่าจะอันตรายรู้สึกจะมีคนยิงกันตายไป
นายขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เราเป็นสไปเดอร์แมนเราปล่อยใยได้
เราไม่เชื่อเมื่อกี้เจ้าเห็น นายปล่อยสมองมา
เราเป็นสไปเดอร์แมนนี่เราปล่อยใยได้นี่คนจะปล่อยใยได้ต้องเติมสักสองหมื่นก่อนถึงจะปล่อยใยได้นายรู้ไหม
ไม่เชื่อเราไม่เสียตังค์ก็ได้หรอก
อ้าวจริงๆนี่เราหมดจอยไปสองหมื่นแล้ว
เรารู้ ไม่เชื่อ
อ่ะเรื่องของนาย
เรารู้นายใจตะขอ
อืมเราอ่ะ
นายอะโกโกงเด็กไม่ดีนะ
อ่าเหรอนายรู้จักจะหมอด้วยเหรอเนี่ยไอเราก็เนียนใช่เลยโอเคนายเล่นโหดเปล่า
พูด
โหดขนาดไหนนายเคยเก็บเยอะได้สุดเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งหมื่น
โหหนึ่งหมื่นนี่นายเล่นกี่แมปนี่นี่นายเล่นทะลุเซิร์ฟเลยเหรอ
ประมาณสิบแมปได้
สุดยอดไปเลย ปึ๊บ นายระวังนะเราได้ยินเสียงปืนอีกแล้ว รู้สึกจะเป็นบอดอ้อเห็นแล้ว โอ้เราหยิบปืนมั่วเลย
เราไม่ได้ยิงมั่ว นายระวังตายนะ
โอเค
เมื่อกี้มันยิงเรารู้ไม่รู้อยู่ไหน
เราจะโดนมันยิงแล้วนี่ เอ๊ะเสียงเหมือนไกลบินมา
มันอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้เสียงวงนี่เอง
นายลงมา
แป๊บหนึ่งเรากำลังเล่นมันอยู่
นายอยู่ในวงนะ เราไม่เล่นเพราะเราจะวิ่ง
โอ้ยเราจะแตกแล้ว
เราไม่เห็นคนเลยคนอยู่ไหนหรอ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจนายเคยฟังไหมเพลงนี้เพราะมากเลยอ่ะ
ไม่เห็น
โอ้ยยิงไม่ค่อยโดนนี่
ไป
โอ้มันน็อกไปแล้วหนึ่งนาย
มาเรามาชุบเราหน่อย มันอยู่บนเรือปืนมันเลิกเลงเลยมาช่วยเราหน่อย
เห็นไหมนายเล่นประมาทอ่ะนายตายเลย
มาช่วยเราหน่อย
ได้ได้
ไม่ช่วยเราจะวิ่ง
แป๊บหนึ่งเรารีโหลดก่อน
มันจะวิ่งมันจะยิงเราตายแล้ว มาช่วยเราหน่อย
นายวิ่งมานี่จี นายวิ่งมาเร็ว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 
มาแล้ว
เร็วอีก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 
เราน่ารักไหม เราน่ารักไหม
สุดยอดไปเลยนี่อุ้ยมีไก่เดินด้วยโอ้ยเย็ดแม่
ยิงไงนั่นก่อนยิงไงนั่นก่อนยิงไงนั่นก่อน แล้วก็ชุบเรา
โอเคนายมันมาเยอะมากเลยอะตอนนี้กดดันจุดๆ
ถ้าชุบคน
นายรีบปั๊มเลือดเร็ว เฮ้ยศัตรูมาแล้วนายเร็ว
แป๊บนึงนะ
นายเร็ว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  รีบจะหลายโตย โอ้ยวงเจ็บนะนี่นายระวังนะ
นายเข้าวงไปตามไมอ่ะ
เราไปเอาหมูมาจิ้งก่อน
เข้าหมอไปตามไมอ่ะ
เราไปแล้ว ป
เราไม่ใจหมู
ูด นี่นายหมูเราติดจะปีดได้ด้วยนี่นายขึ้นเร็ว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 นายเร็วเร็วเร็วโอ้ยนายเป็นตัวใหญ่เหรอขึ้นไม่ได้แล้วนายขึ้นไม่ได้แล้ว
เราเราด้วยเราเราด้วยเราขึ้นไม่ได้เราขึ้นไม่ได้เราตัวอะไร
นายกลายเป็นตัวใหญ่เรารับนายไม่ได้ นายต้องเป็นตัวเล็กก่อน
ไม่เป็นไร มันเป็นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมันก็เป็นรอแป๊บหนึ่ง
มันขี่ได้ มันขี่ได้
ปุ๊บ นายว่าเราจะชนะไหม
ระวังนะที่ถูกเราอ่ะ ไม่จะนะ เพราะนายอยู่คนเดียวถ้านายอยู่คนเดียวนายไกลแต่ถ้านายอยู่เป็นทีมนายเทพ
ทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นนะ อืมนายไม่ไว้ใจเราหรอว่าเราจะชนะเนี่ย
ใช่ใช่
ไว้ใจเราหน่อยเถอะ
เพราะตอนนี้นายกะมา
นายเราเล่นเก่งนะ
เราแอดนายไปแล้วนะนายรับเราเป็นเพื่อนด้วย ไม่เชื่อ เราอะสายบัว
นี่ไงน็อกหนึ่ง
แล้วก็สายล้ม นอกหนึ่งแล้วก็วิ่งดีครับ ยิงมาเลยครับพี่น้อง เอาตาไหนมาจากไหนครับ ย่อก่อนครับย่อก่อน ย่อแล้วยิงครับ
น็อกหนึ่ง
ยิงลูกน้องมันก่อนครับ ดูเวลาให้หมอกเข้ามันได้ มันเอ็นหัวไงอ่ะ เหลือกี่คนแล้วนี่ อ๋อเหลือนายคนเดียว มันยิงก็ไม่หยุดเลยเนาะ
อุ้ยโอ้ข้างหลังโอ้นายเราโดนตุ๋ยหลังอ่ะ ใจเลย